อ่าบรรยากาศยามค่ำคืนของบ้านปิล๊อกอีต๋องนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นมากๆนะครับ ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ อ่าตอนนี้เป็นเวลาแค่ประมาณทุ่มครึ่งนะ อากาศ ยี่สิบ องศานะครับ อ่ามาดูกันมาดูกันครับ อ่าบรรยากาศยามค่ำคืนของ บ้านปิล๊อกอีต๋องนะครับ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักท่องเที่ยว เดิน กันแบบ slow life slow life นะครับ เดินดูบรรยากาศสองข้างทางนะ เป็นร้านค้าร้านรวง ขายอาหารขายกาแฟขายเบเกอรี่นะครับ ขายของ อ่ามีโฮมสเตย์ มีโฮมสเตย์ที่พักตลอดทางนะครับ มีโฮมสเตย์ที่พักตลอดทางเลย
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ เจ้าของโฮมสเตย์ทุกท่านนะคะ
อ่า
วันนี้นะคะ คืนนี้ต้องแจ้งกับ
มีของขายกันเยอะมากๆนะครับ
ลูกค้าของท่านนะคะ ให้อาบน้ำก่อนสี่ทุ่มนะคะ เพราะคาดว่าวันนี้โฮมสเตย์ส่วนใหญ่น่าจะเต็มนะคะ ดังนั้น
อ่าบรรยากาศสวยงามมากอากาศเย็นมากๆนะครับ
เวลาลูกค้าอาบน้ำนะคะก็จะต้องใช้ปั๊มเพื่อที่จะดันน้ำขึ้นนะคะ
อากาศเย็นมากๆนะ อากาศดีมากครับตอนนี้
ก็
มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะครับ
แจ้งลูกค้านะคะให้อาบน้ำก่อนสี่ทุ่มนะคะเนื่องจากว่าบ้านเราเป็นไฟปั่นนะคะ
บ้านปิล๊อกอีต๋องตอนนี้
ไฟปั่นจากปตท
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากๆเลย
และ เรา ได้มาในจำนวนจำกัดนะคะซึ่งในเวลาปกติจะไม่เพียงพอนะคะส่งมาได้เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบ
บรรยากาศสุดฟินนะครับบรรยากาศสุดฟินมากนะครับ ร้านรวงเยอะมีขายของที่ระลึกขายของ
กิโลวัตต์นะคะแต่เราใช้เกินเป็น
ฝากนะครับ
สองร้อย กิโลวัตต์นะคะ ดังนั้นไม่เพียงพอ แต่ถ้าหากว่าทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราใช้ไฟปั่นของหมู่บ้านช่วยอยู่นะคะ
โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบรรยากาศดีมากๆนะครับ
ก็กำลังไฟ มีเพียงพอนะคะจนถึงสี่ทุ่ม ดังนั้นขอให้เจ้าของโฮมสเตย์ทุกท่านนะคะ
บรรยากาศดีมากๆนะครับ
แจ้งลูกค้าของตัวเองนะคะ ให้อาบน้ำก่อนสี่ทุ่มนะคะ ถ้าอาบหลังสี่ทุ่มพอเรา on ไฟรวมกันนะคะ ไฟไม่เพียงพออาจจะดับได้นะคะ
อ่าร้านค้ามากมายร้านอาหารเยอะมาก
เพราะว่าหลังสี่ทุ่มไปเราจะ on รวมใช้ไฟรวมกับของปตททั้งหมู่บ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เราได้ทำการแยกปั่นของไฟปั่นของหมู่บ้านกับไฟปตทแยกเป็นสองส่วนนะคะ
ร้านค้าร้านรวงเยอะมาก อ่า
แต่พอหลังสี่ทุ่มเราจะ ปิดไฟปั่นของหมู่บ้านแล้วไปใช้ไฟรวมกับของปตทนะคะ ถ้ากลางคืนนะคะ ดับแล้วคือดับเลยนะคะ เพราะว่าปตท นะคะ เจ้าหน้าที่ปตทเขาคงจะนอนแล้วนะคะ ในช่วงสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะ ก็คงจะ
อ่าบรรยากาศดีมาก
ไม่สามารถที่จะมาออนไฟให้เราได้ตามปกติ
อากาศเย็นมากครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
นะคะดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไฟดับขอให้ทุกท่านนะคะ
อากาศเย็นมากๆเลย
หลังสี่ทุ่มใช้ไฟเท่าที่จำเป็นนะคะ ในตอนนี้สระผมไดผมหนีบผม
อ่าบรรยากาศดีสวยงามมากๆ
ทำอะไรก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ เพราะไฟเรามีเพียงพอนะคะ แต่หลังสี่ทุ่มไปแล้ว ขอความร่วมมือนะคะ
อืม
อย่า ไดผม อย่าหนีบผมนะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้อาบน้ำก่อนสี่ทุ่มนะคะ พอหลังจากสี่ทุ่มไปแล้วเราจะดับไฟปั่นและใช้ไฟรวม ถ้าดับแล้วคือดับยาวเลยนะคะ ถ้าเกิดโซนไฟปตทจะมีไฟใช้ได้อีกทีในวันเอ่อในวันพรุ่งนี้เวลาแปดโมงเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าจะเป็นเวลาที่เจ้าหน้าที่เข้าทำงานนะคะ ส่วนไฟโซนไฟปั่นก็จะมีไฟใช้ตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงหกโมงนะคะ ก็จะปั่นให้ใช้ตามปกติ แต่ถ้าหากว่าอยากจะมีไฟใช้ตลอดทั้งคืน ดังนั้นทุกท่านต้องให้ความร่วมมือนะคะ หลังสี่ทุ่มไปแล้วใช้ไฟเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ
อ่า ร้านอาหารร้านรวงเยอะมากๆผู้คนคึกคักมากนะครับผู้คนคึกคักมากเลย
อย่างน้อยๆกลางคืนจะได้มี ไฟเข้าห้องน้ำได้นะคะ มีไฟแสงสว่างนะคะ ไม่มืดจนเกินไป
ร้านอาหารร้านรวงเยอะมากๆผู้คนคึกคักมากๆ
และหลังสี่ทุ่มนะคะ ขอความร่วมมือกับ แขกผู้มาเยือนทุกท่านนะคะ หมู่บ้านอีต่องมีความยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ด้วยความยินดียิ่งเลยนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะทางหมู่บ้านก็ต้องขอความร่วมมือกับแขกผู้มาเยือนทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะ หลังสี่ทุ่มเป็นต้นไปขอให้ทุกท่านช่วยลดใช้เสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญกับเพื่อนบ้านข้างเคียง
อืม
ห้องข้างเคียงนะคะ เพื่อที่ทุกท่านจะได้นอนพักผ่อนได้อย่างสบายนะคะ และในวันพรุ่งนี้เช้าจะได้มีแรงตื่นขึ้นมาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นบนเนินช้างศึกนะคะ
บรรยากาศสวยงามมากบรรยากาศสวยงามมาก
เรามีรถบริการนำเที่ยวอยู่ด้านนอกนะคะท่านละห้าสิบบาท
อา ร้านรวงเยอะมากขายของที่ระลึก
เท่านั้นเองนะคะ
ขายของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับ
ก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่ตีห้าครึ่งเป็นต้นไปจนพระอาทิตย์ขึ้น
นักท่องเที่ยวเยอะมากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวกันเยอะมากๆเลยนะครับ
สุดแล้วก็กลับลงมาในเวลาหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงนะคะ ก็แล้วแต่กลุ่มของท่านเลยว่าจะลงมาตอนไหนนะคะ เราไม่ได้จำกัดเวลานะคะ
อืม
ในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นหลังสี่ทุ่มไปคุยได้นะคะ คุยได้คุยเบาๆ แต่ว่าไม่ให้เปิดเพลงเสียงดัง
อืม
ตะโกนคุยกัน เอะอะร้องเพลงเสียงดังนะคะ คุยกันคุยกันได้ นั่งคุยกันเบาๆ อันนี้หลังสี่ทุ่มไปแล้ว คุยกันในกลุ่มได้นะคะ ไม่ใช่ว่าห้ามเลยทีเดียว
อืม บรรยากาศดีมากๆครับบรรยากาศดีมากๆนะครับ
เพียงแต่ว่าอย่าส่งเสียงดังรบกวน ห้องข้างๆเท่านั้นเองนะคะ
บรรยากาศสวยมากๆครับ
แต่ถ้าหากว่าหลังสี่ทุ่มไปแล้วตั้งใจเสียงดังนะคะเสียงดังมากจนนอนไม่ได้นะคะ
อืมมีขายของเยอะมากๆเลย
เจ้าของโฮมสเตย์ ตักเตือนลูกค้าของตัวเองนะคะ
ตอนนี้ทางหมู่บ้านปิล็อกอีต่องขอความร่วมมือให้พวกเรานักท่องเที่ยวทั้งหมด
หรือ แขก แขกผู้มาเยือนท่านใดนะคะที่
อาบน้ำก่อนประมาณสี่ทุ่มนะครับ เพราะว่าที่หมู่บ้านนี้เขาใช้เป็นไฟปั่นนะครับ เป็นปั่นไฟเองนะครับ หมู่บ้านนี้ เพราะว่าวันนี้ลูกค้านักท่องเที่ยวเยอะมาก ถ้าใช้ไฟพร้อมๆกันเยอะๆแล้วมันจะตัดนะครับ ตอนนี้เขาขอความร่วมมือให้อาบน้ำก่อนสี่ทุ่ม อ่า บรรยากาศสวยงาม บรรยากาศสวยงาม ร้านค้าเยอะเลย ร้านค้าเยอะเลยครับ อ่า มีขายของเยอะมากๆ มีขายของเยอะมากๆนะครับ สองข้างทาง เป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดสองข้างทาง อืม คึกคักมากครับ ตรงนี้คึกคักมากเลยครับ เพื่อนๆพี่ๆ คึกคักมากนะครับ คึกคักมากๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ อ่า มาดูกัน มาดูกัน คึกคักมากๆ ร้านรวงเยอะนักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ ร้านรวงเยอะนักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ อืม มีขายอาหารโย ปังปิ้งโรตีนะครับ มีปังปิ้งมีโรตี โรตีบ้านฉันปีล็อกนะครับ โรตีบ้านฉันปีล็อก นะครับ อ่า มาดู มาดูกันเพื่อนๆพี่ๆ อืม นะ อ่า นี่เป็นจุดไฮไลท์ของบ้านอีต่องปีล็อกนะครับ บ้านอีต่องปีล็อกเป็นจุดไฮไลท์นะ เป็นป้ายไม้นะครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ นักท่องเที่ยว มาเที่ยวที่นี่ต้อง เขียนป้ายไม้นะครับที่แขวนนะครับ เป็นป้ายไม้แขวนเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาถึงบ้านปิล๊อกอีต่องแล้วนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนสุดฟินนะครับ สุดฟินมากๆเลย บรรยากาศยามค่ำคืนนะ สุดฟินมากๆเลยเพื่อนๆพี่ๆ ตะแคงดิ ตะแคงตะแคงกล้อง โอเคครับเพื่อนๆพี่ๆฝากไว้ด้วยนะครับ บ้านปิล๊อกอีต่องครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อ่ามีโอกาสได้มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ ตอนนี้เปิดประเทศแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ